เพิ่นว่ามันกินเหยื่อเขียดนะครับพี่น้องกินเหยื่อเขียดว่าที่ครับเนี่ย
เออกินเงี้ยเขียด
คือเฮาใส่เบ็ดเนาะ
เออใช่
คุณน่ะใส่เบ็ดทั้งคุณเป็นจังไดหมานบ่ครับทั้งนั้น โอ้นั่นเราเราได้หลายอยู่ตัวนั้นอยู่ในอันนั้นเราเห็นอยู่นั่น กินเหยื่อเขียดนะครับพี่น้องครับลกขนไว้เลยครับ
กู้ระบอเบ็ด
อ้าวมาเบิ่งเพิ่นยามเบ็ดครับพี่น้องครับนั่นบ่ครับได้ปลาคอนั่นบ่
ข้อนี่ละ
โอ้ได้จักโตครับนั่น
สี่โตสามสี่โต
โอ้เพิ่นใส่เบ็ดมาครับพี่น้องครับ สิใส่อีกบ่ครับเบ็ดในในมือคือยังหลายๆ โอ้นี่บ่ครับนี่มาร่วมกันอยู่นี่บ่เนี่ย โอ้ได้หลายอยู่ครับพี่น้องครับยามเบ็ดนะครับอำเภอบึงบูรบ่ครับเนี่ย
อำเภอบึงบูร
อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษครับทงไฮทงหน้าเขาเขียวๆครับพี่น้อง พามาเบิ่งบนยามเบ็ดเด้อครับมื้อนี้ โอ้เขาเขียวแห้งงามครับพี่น้องครับ พื้นที่ของอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องใส่ไปยามไปเลยครับมื้อนี้ใส่เบ็ด
ได้อีกไม่ใช่อีก